สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของพ่อจิตแล้วนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี บอกให้มาตามแนวทางของพ่อจิตนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้ว แอดก็บ่ได้มาหลายงวดแล้วขอโทษขออภัย
มันบ่กลับกันนี่
ครับผม
ล่างนะ
นี่แต่ว่าโค้งแรกนี่พ่อให้เนาะให้เขาแต่เล็กจริงแต่ว่า จับคู่นี่โค้งสุดท้ายพ่อจับคู่ไหมอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเอฟ
เอาแต่ว่าพ่อได้โยนมองว่ามันเงิน
ซี
โอ้ยได้กันทุน
โอ
ได้กัน้ทุนสองตัว
สองตัว
โอ้ดีตัวนี้ได้
หนึ่งเก้ามันซื้อแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่ซื้อในล่าง
เอาพ่อซื้อเลขบ่กลับ
เออ
โอ้เสียดาย
ถ้ามันดอกหนึ่งเก้าที่คล้ายเติบอยู่
<laughs> ก็จะได้
ไปถือ
มันดอกเก้าหนึ่ง
ไปถือตัว
ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ตัวแช่
เออ
โอ้
ไปที่ได้อยู่แสนกว่าอยู่
โอ้ใครมันใครมันตัวตัวเก้าหนึ่งเก้าเนี่ย
โอ้ โอ้คันออกสิบเก้า
เออคันคันมันดอกเก้าหนึ่งสิได้อยู่
เอาพี่น้องเอฟ
อ้าว
ซี นะครับโค้งสุดท้ายแอปบริมาคันมานี่เป๊ะได้พี่น้อง เอฟ ซี โอ้เก็บไว้อาจจะโชคดีนำ
ป้าจะได้เป็นแสนพุ่นเนาะ
โค้งสุดท้ายแอปบริมาค่ายากขึ้นไปตั้งแต่
ได้เป็นยังวะ
สกลนคร เออยากหลายไปทั้งพุ่น
อืม ป้าคันเลี้ยวสิบเก้าได้เป็นแสน
ได้ผ่านโอกาสไปเอางวดนี้
โอ้
งวดนี้จะบ่พลาดพี่น้อง เอฟ ซี
วันนี้นี่มันยังได้
ครับเนี่ย
วิ่ง
อ่ะเบิ่งผู้พ่อเฮ็ดไปนำนะครับแต่ว่าแอดจะลอกให้ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ
วิ่งล่าง
ครับ
บ่เห็นเขียนเอาไว้ตัวไง
พอคำนวณเห็นเห็นเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
เก้า
อันนี้ล่างก้อนบ่พ่อนี่
นี่พอเฮ็ดขาล่างก่อน
เฮ็ด
หมดตอนนี้เนี่ย
เลขวิ่งอ่ะ
เออ
งวดนี้วิ่งล่าง
วิ่ง วิ่ง
เก้ากับสี่
วิ่งวิ่งบน
เท่ากับสี่
วิ่งบนสามกับเจ็ดอ้าวพี่น้อง เอฟ ซี งามแล้วครับพี่น้องงวดนี้เลขที่งามนะครับ
จับคู่มันก็จะเป็นตัวใด
อ่ะ ครับผม
ครับผมด้วยแต่ว่ามันมาหลักสิบละ
วิ่งบนสามกับเจ็ด
อันนี้มันก็จะมา
เอาสามกับเจ็ดขีดเส้นใต้อันเน้นสามมาก่อนโอ้ขีดทั้งสองอัน
ครับ
สามตัวน้ำร่องมือเนาะ
ครับผม
วิ่งล่างวิ่งล่างเก้ากับสี่
เอาพ่อเฮ็ดวิ่งล่างก่อนเด้อเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน
วิ่ง อันนี้เขียนบนก้อนแล้ว
อ่ะบ่เป็นหยัง นะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นกันบ่อ่าถ้าว่าเห็นแล้วแอดลอกให้เบิ่งอีกตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าพ่อคำนวณไปแล้วก็จัดไปพอให้เลขสามตัวแล้วครับงวดนี้ให้เลขสามตัวนำนะครับ
นะเท่านี้ละ
ครับผม
เขียนละ
งวดนี้ งวดนี้พ่อก็ให้เอาบ้างเป็นพ่องวดนี้พ่อก็ให้ บนสามคูล่างสามคูคือเก่านะพ่อเนาะ เลขจับคูแต่ว่าเลขวิ่งนี่
สี่ดิ
สี่คู
โอ้ยางละสี่คู
อย่างละสี่คู
นะเอายางละสี่คูตาไล่พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> อ่ะ จนวิ่งล่างพ่อให้วิ่ง นะครับวิ่งเก้ากับสี่พ่อจับคู่ให้ก็มีเก้าศูนย์ นะครับ เก้าสาม เก้าหกคุณพ่อ
อืมเก้าหก
เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับพี่น้องเอฟ
โอ้ย
ซี
ถือตัวมักแต่นอกบัดนี้
นั่นโอ้ถือใจผู้คนเห็นน้องบาน
บ่ บ่แม่นเด้
หืม
เขาเจ้าบอกมามื้อเช้าเลขวงใน
บ่ เก้าไหนเก้าเจ็ดนี่บ่
โอ้ยบ่แล้วสามสอง
สามสอง เอามันเขาเรียกคำนวณข่อยเขาดีตรง
คันมันมามันก็ได้มาศูนย์สามสอง
ครับผมว่ามามาศูนย์สามสองเลยบ่
เลขเลขละร้อยไม่ศูนย์กับสองเลยวันนี้
รับร้อยมีศูนย์กับสอง
สาม
เอาล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะฟังพอบอกไปสักก่อนพี่น้องส่วนตัวเลขแกฝ้าวใจฮ้อนนะพี่น้องนะ อ่าค่อยเป็นค่อยไป อ่าช้าๆได้พาเรียมงามถ้าร้อนๆนี่ติดวงกันพี่น้องง่ายเงือบกันเลย
สามสองกับเจ็ดหนึ่ง
เอา ส่วนวิ่งวิ่งวิ่งบนนะครับวิ่งบน วิ่งบนนะครับ
แต่ว่าเจ็ดนี่จังได้ก็มาเรียกว่าเนี่ย
สามกับเจ็ด
โอ้ครับจังไดก็มาอ่านบ่ครับบน
ไอ้จังไดมันจะออกมันออกแค่ตัวไหนเท่านั้นล่ะ
โอ้พ่อ พ่อมักมักเจ็ดแห้ง
อืม
เจ็ดมันมาเข้ากันสามสูตรในวันนี้
โอ้เจ็ดสามสูตรได้ส้นกัน
วางหันมันมา สูตรหนึ่งสองสูตรหนึ่งมันมาสูตรหนึ่งมันมาแปดตัวเดียววางหัน
ครับ
ครับอืม
สูตรหนึ่งมันมา มันมาเจ็ด
โอ้มันมันมันบ่ส้นกัน
มันมาส้นกัน <laughs> ว่ามันจับยากกว่า แล้วพอจับคือบ่ได้จับใช้กัน
โอ้วันนี้ โอ้ว่าได้จับใส่กัน
เออ
กันจับใส่กันนี่เข้าเป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอางวดนี้เจ็ดชนกันมาสั่นนะครับชนกันสามสูตรงวดนี้
เจ็ดต้นกันสามสูตรต้องเฮ็ดจังไดก็ต้องมาเจ็ดนะ
ครับ นี่แหละสองคู่เลยที่แอดมักไปผมได้แอดมักบางหัน
ศูนย์
นะครับสามสองกับสามเจ็ดนี่แหละพี่น้อง
ศูนย์
จัดหนักกันด้วยเพราะว่ามันเข้ากันพอดีพอดีเลยพี่น้อง เอฟ ซี
สาม
เจ็ดหนึ่งหมอนพ่อ
อืม
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งกลับพร้อมตัวนี้เจ็ดสาม
เออกลับไว้เพราะว่า
โอ้กลับให้พร้อมตัวนี้
กลับไม่พร้อม
มันเด่นเด้
ครับโอ้มันเด่นตัวเด่น ถ้าพ่อเนี่ยนี่พ่อเนี่ยตัวสามเจ็ดเจ็ดสามมันพอ
อืม เพราะว่ามันจังไดมันก็ต้องติด ต้องติดเจ็ด
แสดงว่าของพ่อนี่ศูนย์เป็นหลักร้อยตัวนี้
ศูนย์กับสองเป็นหลักร้อย
เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับเลขสามตัวของคุณพ่อนะครับพ่อให้สามตัวมานำเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนล่างนี่เก้าศูนย์เก้าสาม
อ่าสามตัวนะครับแอดจะเขียนไว้ด้านหลังนี่แหละพี่น้อง เลขสามตัว
เก้าศูนย์
อ่ะวัฒนาก็ได้ปากกาสีแดง ศูนย์ สามสอง
เก้าสาม
ศูนย์
อันนั้นเก้าเก้าหกบ่พอ
เก้าหกนะตัวนี้ โอ้ย
เก้าหกเก้าเจ็ดบ่เป็นหยังพอผมเขียนใหม่ล่ะ
กับผม
เก้าเจ็ด
บัดนี้
เขียนตัวใหญ่แล้ว
สองสองเจ็ดหนึ่งบ่อนว่าเลขสามตัว
อืม
สองเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สามเจ็ด เอากลับให้พร้อมพี่น้อง ศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวพิเศษได้เอา มาศูนย์มาศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเลยเขียนกันเลย <laughs> อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ศูนย์ดับหลักหน่วยบนเนี่ย
นักมวยบน
โอ้หลักหน่วยบนศูนย์ดับ
แล้วก็หนึ่งดับทุกหลักล่าง
หลัก โอ
หนึ่งดับทุกหลัก้ล่าง
อืม
โอ้แสดงว่าหนึ่งมามาตัวสัน
หนึ่งมามาหนึ่งดับ
บ่มา
มันสิมาเก้าเจ็ดเก้าสามเนี่ยพอ
ถ้าว่าหนึ่งนี่ดับทุกหลักได้ล่าง
ครับผม
อืม
แต่ว่ามาบนได้
โอ้หนึ่ง
แต่ว่าศูนย์นี่มาล่างได้
ครับผม
ศูนย์ไทย
เอา เพราะว่าตัวเด่นพ่อกลับให้พร้อมก็เลยแก้วงกลมให้รถเพราะว่าตัวเด่นสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับพอกลับให้พร้อม นะครับบนนะครับบนเดี๋ยวให้พี่น้องที่แคปหน้าจอกันอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเอาตัวใหญ่แล้วพี่น้องตัวใหญ่แล้วนะครับ พอเขียนตัวใหญ่ไปได้ เอฟ ซี บอกให้เห็นนะครับแอดกรอกตัวบักใจนะครับพี่น้องให้พี่น้องเอฟ
เอาพ่อบนดับยังพ่อ
ซี
บนดับยัง
ดับ ศูนย์หลักหน่วย
โอ้
โอ
บนดับ้ศูนย์
เอาเดี๋ยวแอดจะลงเลยดับความพี่น้อง
บน
ดับศูนย์หน่วย
ดับบน
ดับ
ดับบนหน่วย
เอาเอาศูนย์ก่อนแล้วศูนย์ดับ
ศูนย์ ดับล่างพ่อ
หนึ่งทุกหลัก
ดับล่าง ทุกหลักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ครับพี่น้องตีกรอบให้พร้อม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอกัน ถ้าติดศูนย์นะครับติดศูนย์บนไก่บ่เผาลงนะพี่น้องเด้อ ติดศูนย์บนให้บ่เผาลง
อืม
คือ
ที่ท้าย
เงา
คือ
ดิ
กัน
คือว่ามันเลขดับสนิทนะครับแต่ว่าเลขบ่น่าลงทุนนะครับให้
ถ้าว่า มาหลักสิบได้แต่ว่ามามันดับกันหน่วย
โอ้รับแต่หน่วย
ดับกันหน่วย
มารับสิบได้
อ่า
ศูนย์สามศูนย์ยังได้แต่ว่าศูนย์ท้ายบ่ได้
ได้ ทุนท้ายบ่ได้
ครับผมโอ้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฟังพอบอกกันนะครับแต่ว่าล่างนี่หนึ่งบ่มาจักตัวบ่มาทุกหลัก
บ่มา บ่มา
หน่วยสิบร้อยก็บ่มา
เอามันบ่มีรอยดิ
บ่
สองตัว
โอ้ล่างเนาะโอ้ยน้อง เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ล่างดับทุกหลักนะครับจะเป็นหลักสิบหลักหน่วย ก็ซื้อให้เบาลงถ้า เอฟ ซี ชอบนะครับให้เบาลงนะครับ บ่แม่นเป็นว่าสิบ่ให้ซื้อรถที่พี่น้องบ่ให้เอาแต่ว่าให้เอาอยู่แต่ว่าให้เบาลง
ให้เบา
นะครับ ให้เบาลงนะครับฉะนั้นแล้วอ่ะก็ตามนี้เลยพี่น้องเด้อพ่อกิจงวดที่แล้ว นะครับคงสุดท้ายแอปบ่ได้มาเข้าเต็มๆพ่อได้อ่ะค่าประทูค่าอีหยังกันได้อยู่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามา หนึ่งเก่าแรงจิจังนะครับพี่น้อง นะครับว่าเสียดายกันอยู่ฮะขอบคุณขอบคุณพ่ออะไรครับผมขอบคุณขอบคุณครับ
ๆอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ บนพ่อก็ให้สามสองสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามสี่คู่เลขสองตัวมีสี่คู่ อันอันนี้กลับน้ำบ่พ่อนี่ กลับตัวน้ำแม่นบ่ครับนี่
มัน
บ่ต้องกลับ
มันก็
ตรงตรงตรงเลยบ่ครับ
ต้องกลับไป เออกลับก็กลับไว้คู่เดียวนี่เท่านี้นี่
กับแต่สามเจ็ดเจ็ดสาม
โอ้กลับให้ถ้าสามเจ็ดเจ็ดสามเนี่ย
อืม
โอ้แสดงว่ากลับในตัวแล้ว
นั่น นั่นตรงๆแล้ว
โอ้นอกนั้นตรงๆเด้อพี่น้องให้ว่าตรงๆรอด ส่วนเลขสามตัวก็ ศูนย์สามสองศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม
ล่างขั้นกลับก็กลับแต่ตัวนี้เด้อ
โอ้ให้กลับถ้าสามเก้าเก้าสาม
เออ
โอ้ บนวิ่งสามกับเจ็ดเลื่อมอ่านเลขวิ่ง <laughs> ล่างวิ่งเก้ากับสี่ ล่างก็มีสี่คู่ เก้าศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ด พ่อเพิ่นว่ากลับตัวเดียวได้พี่น้องกลับแต่สามเก้าเก้าสาม หนึ่งดับล่างศูนย์ดับบนได้พี่น้องได้อ เอาแคปหน้าจอตาม
ดับตั้งไว้เด้อศูนย์น่ะ
อ่ะ อันไหนครับ
ดับตั้งไว้
โอ้ศูนย์ดับหน่วย เอาพี่น้องศูนย์ศูนย์ดับหน่วยแต่หนึ่งนี่แต่แต่ล่างนี่ดับทั้ง
ทั้งหน่วยทั้งสิบ
ทั้งหน่วยทั้งสิบโอ้ เอาพี่น้อง
ปาดว่าเมื่อกี้ดับพอลักลอยวะ
<laughs> ดับหลักลอย
ล่างเลยที่มีลักลอย
อ่ะคอยโชคโชคมันมันเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม